ครับผมก็สวัสดีนะครับ กลับมาพ้อกันนะกับอีกยังเป็นเด่นนะครับเป็นเด่นล่าง คือเก่านะ ยังบ่ไปไอ้ อันนั้นอยู่ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเด่นล่างนี่หลายสูตรอยู่ 6-7 สูตรนะครับ นี่เฮ็ด มาแล้วฮอดงวดที่16งวด ไปงวดที่17งวดที่17ใช้หลักพันบวก10ล่างเนาะ งวดที่17พันบวก10ล่างก็คือ4บวก1นะครับ4บวก1เท่ากับ5เป็น4 5 6 7 เป็นแบบหาโตนะครับ ออก97นะวันนี้ ออก97เขาที่เลข7นะครับ บวกปักหลักนะเป็นเลขเด่นซื่อๆงวดที่18พันก็คือเลข2เนาะ2หลัก10คือ9 2บวก9เท่ากับ11 0 1 2 3 4 11เป็นเลข1เนี่ยให้ ลด1แต้มก่อนนะครับลด9บวก2เป็น11เป็น1 2 3 4ลด1แต้มก็เท่ากับ0นะครับ ออก39นะ39เข้าที่เลข3 39หน่วย10ร้อยพันพันคือเลข4นะครับ งวดที่19พันคือเลข4บวก3 10ล่างคือ3 4บวก3เป็น7 6 7 8 9 0ออก73นะครับ ออก73งวดที่ เห็นปะ วันที่20พันคือ5 10ล่างคือ7 5บวก7เท่ากับ12 1 2 3 4อ๋อ1 2 3 4 6ออก19นะครับ เดี๋ยวนะ7 8 9 0ตัวสุดท้ายนี่ขามเมื่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าไอ้ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งไอ้2งวดหลัง3งวดหลังนี่ผมบ่ได้ขาม ก็คือ สมมติงวดนี้ใช่ไหมนะเนี่ย3บวก1เป็น4 4 5 6แล้วกับขามไป1เด้อ4 5 6 8อย่าง4บวก1ได้5อันนี้ต้องเป็น7กับ9นะครับตัวนี้7 8นี่บ่เอาเป็น9นะ พี่น้องเบิ่งจากนี้ก็ได้นะ1บวก2เป็น3 3 4 5 7นะครับ3 4 5 7ก็ลดมานี่อีก1ก็เป็น2 1บวก2เป็น3 2 3 4 5 7อันนี้ก็2บวก1เป็น3ก็ได้2 3 4 5 7 6บวก6เป็น12 1 2 3 4 6 7บวก8เป็น15 5 6 7 9นะครับ4 5 6 7 9 3บวก5เป็น8 8 9 0 2นะโมเมนต์หนึ่งเนี่ยขามนะไอ้ที่แรกไอ้ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งมันผิด โอเคนะมาเบิ่งงวดปัจจุบันของเฮานะครับ วันที่21งวดปัจจุบันนะครับ หลัก <coughs> พัน นี่นะ หน่วย10ร้อยพัน พันก็คือ0 0บวก1นะครับงวดนี้ ได้0บวก1 0บวก1เท่ากับ1 2 3 1 2 3 5นะครับ งวดนี้1 2 3 5 0บวก1เท่ากับ1อ่ะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นของงวดที่สิถึงเฮา ว่ามันสิมาตัวใด นะอันนี้ก็เข้าที่เลข1นะครับ วันนี้มันสิเข้าที่เหลือ0 1 2 3 5นะ เป็นตัวเด่น เอาเด่นล่างมา อันนี้ผมเขียนไอ้ร่วมไปให้นะครับ เพราะว่าผมนี่แหละสิลืมเองอ่ะผมลงเองผมลืมเอง อันนี้ก็ได้เด่นคือกันนะครับเด่นล่าง10ข้อ1 10บนบวก10ข้อ3นี่ก็ได้ วันที่แล้วก็ใส่นะครับ นะมันยังบ่พลาดนะครับได้1 2 3 4แต่ว่า ผมตัด4ออกเดี๋ยวผมเขียน4ใส่นี่ให้น้ำก็ได้อ่ะ เดี๋ยว นะมันจังสิครบทุกตัวแต่ว่า4นี่ผมให้มันติดดับนะ สูตรที่5มี6 7 8สูตรนะครับสูตรด้านล่าง แต่ว่าสิบ่ลงแล้วล่ะเดี๋ยวผมสิเขียนใส่ให้ที่เดียวอ่ะที่ก็จังตัวนี้0 1 2 3 0 1 2 3 5นะครับ0 1 2 3 5นะ สูตรที่6สูตรที่7สูตรที่8เดี๋ยวจังว่ากันเอาแต่ที่แน่ๆนะครับชนกันที่1 2 3 2 2 2 2นะ1 1 1ผมให้1 2 3เด่นสุดนะครับเป็นตัวเด่นแต่ว่ายังบ่ทันได้ปักหลัก เป็นตัวเด่น1 2 3นะครับยังไม่ปักหลักเด้อเป็นเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง <coughs> ทีนี้ มีพี่น้องขอมา วันนี้นะครับเดี๋ยวสิมีฟันธงให้แน่นอนนะ ฟันธง ก็เหมือนงวดที่ออก39แล้วก็ออก73นั่นแหละ ผมฟันธงให้อยู่นะครับ2 3หาง นะ <coughs> เดี๋ยวงวดนี้ผมก็สิมีฟันธงนะแต่ว่างวดบางหนึ่งผมบ่ได้ฟันธงเด้อพี่น้อง ก็รอฟันธงเพราะรอฟันธงเพิ่นว่าผมบ่ได้มั่นใจนะครับงวดบางหัน เลขล่างผมมั่นใจเลขบนแต่เลขบนก็บ่ถือแต่ว่ามันเบิ่น อ่ะ แล้วก็อีกอันนี้ เลขประจำเฮาล่ะ ที่ประมาณนี้นะ ใส่เลย เป็นยังไง อันนี้คือการ ตั้งไว้เลย ตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนไหม1 2 3 4แต่ผมได้เฮ็ดไว้แล้วล่ะวะไอ้เรื่องของเรื่องก็ได้ เดี๋ยว ตัดนะตัดออกไปเลย ตัดออกไปเบิดแล้ว แม่นสิออกตัวใดแล้ววะ คันตัดออกหลายปานนี้เพิ่นว่ามันก็เป็นอีกสูตรอีกสูตรนึงนะครับเป็นอีก แบบนึงนะ หลัก10นี่สิเหลือ1หลักหน่วย นะ ตัดตัดตัด6 6โอเค แล้วนี่นะ ถ้าตัดจากดับแล้วนะครับเหลือเลขหางเดียวก็คือตัวนี้ นะ เหลือเลขหางเดียวคือตัวนี้ แต่ว่า นี่ผมให้เบิ่งก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะ เลข6เพราะว่ามันมีดับอยู่สูตรเดียวไหม ที่เหลือนี่3 3 3 3กับ3 4สูตรอยู่นะ3นี่ก็ได้ติดดับอยู่3 4สูตรแต่6นะครับเป็นตัวหนึ่งอีกเป็นตัวที่น่าสนใจ นะตัวเดียวตัวรองก็ซื้อได้นี่16 17อะไรอย่างก็ว่าไปแต่ตัวเดียวแขนก็คือเอา17นะครับ ถ้าดับเอาอยู่มันจะเหมือน งวดที่ออก39กับ73นั่นแหละ ถ้าดับผมเอาอยู่จริงๆนะแต่มันก็เป็นเลขแค่หางเดียวอยากให้ติดไว้นะครับ บทแขนงามคือหมู่เพิ่นดอก เหลือตัวเดียวแขนๆนะครับ นะ ดับทุกหลัก มันบ่สุด ผมให้4 5 8เป็นตัวดับทุกหลักเด้อเบิ่งว่ามันสิเอาอยู่บ่ ดับล่างทุกหลักนะ มันเขียนบ่เบิดสร้างมันไอ้อันนี้มันสิออกจากอันนี้ดับล่างทุกหลัก เป็น4 5 8เบิ่งว่าสิบ่อยู่เอาอยู่อยู่บ่แต่พี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นกระเด็นเด้ เด่น5นะครับ เพิ่นคุยกันทางไลน์นะครับผม เพิ่นเด่น5กับบ่ประมาทนะครับดับกับเด่นให้เลือกเด่นนะเดี๋ยวจะคุยกันไอ้ตัวนี้จะดับทุกหลักผมให้4 5 8นะแต่ไอ้เลขตัดจากดับของผมแล้วมันได้1กับ7นะครับ ถึง1กับ7เลขเด่น นะเลขเด่นเฮา มันก็มี1 1 1 1นะเด่น1 1นี่เด่นพอสมควรแต่7 7นี่ยังบ่เห็นนะอาจจะเป็นตัวจับของมันก็คือ1 2 3นี่ แบบยังไม่ปักหลักนะครับหากันติดอยู่ในเด่นอยู่เด้แต่ว่ามันก็ติดดับทุกหลักนะเบิ่งว่ามันสิไปส่งใด เดี๋ยวผมสิจับให้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิจับให้อยู่แต่อันนี้ก็คือสูตรนี้ที่พี่น้องขอกันมานะครับตัดแล้ว มันสิเหลือ1กับ7แค่นั้น1 7นะมันสิออกจากเลขขี้ได้ว่างวดนี้ นะเดี๋ยวผมสิหาแต้มหานั่นมาเบิ่ง นะครับ นะแต่ผมมาเด่น1อาจจะเป็น7 1 1 7นะก็เป็นเลขแค่หางเดียวพี่น้องก็ติดไว้เล่นๆนะครับเพื่อมันออกจากวงจรของเลขขี้ไม่ได้ <laughs> แต่มัน ก็มีการคิดการคำนวณนะสูตรดับผมนี่ก็ได้มันบ่แม่นว่าเขียนขึ้นมาซื่อๆนะ ผมเคยให้พี่น้องเบิ่งอยู่ไอ้นี่แหละกระดาษเก่าๆผมนี่แหละ นะ มันก็มีเขามีรุดแน่ถ้าเกิดว่ามันเอาอยู่ ดับหลัก10ผมเอาอยู่ดับหลักหน่วยผมเอาอยู่เหลือตัวเดียวโคโลนะครับ17ให้ติดไว้มันเป็นเลขแค่หางเดียว นะเดี๋ยว ต่อไปผมเสียเอาแต้มนะครับ เอาแต้มมาให้เบิ่งเนาะ ว่ามันสิมีแต้มอย่างแน่เป็นแต้มที่น่าสนใจนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ